สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับชอช่างที่เจริญงานช่างนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้จะมารีวิวสั้นๆนะครับ
เราไปวาดรูปกัน เราจะไปวาดรูป
มารีวิวสั้นๆนะครับ
ด้านในกันเถอะ
โอ้ ก็มาวันนี้จะมารีวิวสั้นๆนะครับ อะไรเนี่ยรีวิวสั้นๆนะครับรีวิวสั้นๆเกี่ยวกับรถสิบล้อนะครับรถผมเอง เป็นรถลากรถเกี่ยวข้าวนะครับ คันนี้เป็นรถ Hino รุ่น Ranger นะครับ Ranger ปี2543นะครับปี1ปีแรกนะครับ2543นะเป็นรถปี2543 2544นะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วล่ะนะก่อนที่จะเป็นซีรีส์500ในปัจจุบัน ซีรีส์500ครับ ตัวเนี้ยมันจะมีจุดเด่นก็คือหัวเก๋งนะครับสามารถยกได้แต่ผมล็อกตายไปแล้วนะครับ สะพานสามารถยกได้ครับสะพานสามารถยกขึ้นยกลงได้นะครับ ชุดเพลาโบกี้สามารถปรับได้ครับโบกี้ ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นะครับ รถคันนี้ผมขอเล่าประวัตินะครับ รถคันนี้มาจากญี่ปุ่น ที่ว่าเป็นรถหัวมือสองนะตามประวัติรถจริงนะครับรถจริงจะมาจากหัวมือสองจากญี่ปุ่นนะครับ ส่วนรถของเล่นเนี่ยผมก็ทำตามลายเพ้นลายนะครับเหมือนรถญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ผมไม่ขายนะครับบอกไว้ก่อนผมไม่ขายนะครับบอกไว้ก่อนไม่ขายนะครับบอกไว้ก่อน นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หัวอาจจะคล้ายโปรเฟียสักหน่อยนะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็สมแก่เวลาแล้วเนาะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ